นี้มีเจ้าภาพถวายน้ำอ้อยนะคะ นี้ มา พร้อม พื้นที่เด็กเลย นะคะ นี่มีน้ำอ้อยนะคะ แล้วก็กล้วยกล้วยกล้วย กล้วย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  อนุโมทนาสาธุนะคะ บุญมาฝากทุกบุญนะ จุดไลฟ์สด